สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปบนล่างลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปบนล่างเนาะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel มาดูของคลิปที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้าเลยเนาะ แอดทำหลุดไปเยอะเลยนะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ แอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่มันไม่ได้เนาะงวดที่แล้ว งวดวันที่ 20 ใช่ไหม งวดวันที่ 20 นะคะ แป๊บนึงนะคะ แอดหายังไม่เจอ 20 มันออก 2 ออกอะไรนะ 77 ใช่ไหมคะ เข้าแต่หลักหน่วยเนาะ ออก 77 ล่างนะคะ ก็ถือว่าผิดเพราะหลักสิบผิดนะคะ ส่วนบนก็ออก 06 ก็เข้าแต่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เนาะ หลักสิบผิดนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เข้าแต่หลักหน่วย ก็พยายามเต็มที่แล้วเนาะ ก็มีให้วิ่งบนล่างเลข 6 กับเลข 8 นะคะ แต่ถ้าเลข 8 ก็ดับเลยไม่มี ก็ผิดนะคะ ขอโทษด้วย อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ มันจะเป็นเงานิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ มันจะได้เห็นไหม ไม่เห็นนะ มันก็ได้เท่านี้แหละค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาดูล่างกันก่อนนะคะ ล่าง งวดนี้วิ่งล่างนะคะ ให้ งวดนี้แอดได้ตัวเดียวนะคะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า วิ่งล่างนะคะ ได้ 2 นะคะ งวดนี้ได้ 2 ตัวเดียว ก็เน้นไปเลยค่ะ ถ้ามันจะหลุดโผมันก็จะเป็นเลข 3 ถ้ามันจะหลุดนะคะ เลข 1 ไม่มีอยู่แล้ว มันก็จะเป็นแค่ 2 กับ 3 แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้เนาะ 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ36 37 38แล้วก็39 4 46 47 48 49ถ้ามันเด่นนะคะวันนี้มันก็จะเด่นแค่หลักสิบนะคะ2กับ3เนาะส่วนหลักหน่วย เด่นเลข6นะคะ เลข6หลักหน่วยเด่นเลข6อันนี้ก็7 7 9 7 7โทษนะคะหลักหน่วยได้เลขคี่นะคะงวดนี้ เหมือนมันจะได้เลข7กับเลข9นะคะงวดนี้แอดก็จะ ให้เนาะ เน้นให้ก็คือเลข7นะคะ กับเลข9 เลขวิ่ง6 8มาไหมหรือไม่มา6กับ7เหรอ6มาแล้ว7 7กับ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดหาให้ก่อน เลขล่างขึ้นมา วันนี้แอดว่า เดี๋ยวนะ น่าจะเป็น7กับ9นะคะ หลักหน่วยล่างนะคะวันนี้ วิ่ง2ล่าง ส่วนบนนะคะบน แอดยังไม่ได้เขียนเนาะ บนนะคะ บนก็จะได้24 25แล้วก็26 34 35 36 44 45แล้วก็46ชนที่เลข4นะคะ วิ่ง บนนะคะ เลข4เน้นที่มีเลข4ก็จะมี24 34แล้วก็44 45 46ก็จะมีชุดนี้นะคะ มี24 34 45 46 44 แล้วก็35อีกชุดหนึ่งนะคะ35ก็คือตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยว หลักร้อยนะคะ หลักร้อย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  หลักร้อย วันนี้แอดให้หลักร้อยเลข9ตัวเดียวนะคะก็จะเป็น9 2 4 9 3 4 9 4 4 9 4 5 9 4 6 9 3 5นะคะ ก็ เอาแค่6ชุดแค่นี้พอละค่ะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เห็นชัดไหมคะ มันอาจจะมืดหน่อยนึงนะเดี๋ยวแอดเปิดหน้าต่างให้เนาะจะได้เห็นชัด เห็นไหมคะเดี๋ยวแอดลองดูให้เนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ